อยากชิมอ่ะ เอ
ป้อนป้อน
อ
ลาด
ลาดมือถือพี่ได้ซื้อใหม่แล้ว นี่ไงแบบ
วิธีการขอแม่ซื้อมือถือใหม่
นี่ เออแบบโทรไปหาแม่ใช้ แฟลชไอโทรไปหาแม่แม่ดูว่าหนูต้องซื้อมือถือใหม่แล้วซื้อทำไมฮะ ซื้อทำไมแม่ลองไปดูไลฟ์ล่าสุดของหนูดิ
โอเค วันนี้เว้ยหนูก็บอกให้เพื่อนเพื่อนหนูก็พูดขึ้นมาว่าอยากเปลี่ยนแว่นใหม่ว่ะรู้สึกสายตาสั้นเพิ่มขึ้นแล้วอะไรอย่างงี้
เออ
หนูก็เลยบอกเพื่อนว่า
เปิดทำไม
ให้เออ <laughs> นั่นดิโอเคหนูก็เลยบอกเพื่อนว่าให้ใครสักคนนั่งทับดิเดี๋ยวมันก็แตก
อู้ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ไปขอแม่ใหม่แล้วก็บอกว่าเพื่อนนั่งทับแม่ เออนั่นแหละ แล้วเราก็จะได้แว่นตาใหม่
ได้เป็นใหม่
แว่น
เราของขวัญ แม่นอฮะคืออะไรแผนโทรศัพท์ตกหม้อ มันไม่ใช่โทรศัพท์ตกหม้อดิมันเป็นแบบแผนทำหม้อลื่นใส่โทรศัพท์ไม่เราต้องโทษว่าเป็นความผิดของแฟนคลับเพราะว่าอยากกิน
<laughs> แบบแม่ดูอยู่ลูกหลอกแม่ไม่ได้แล้วนะลูก
แม่ ตัดแค่ตอนนี้แบบหกใส่จอแล้วไปให้แม่ดู นี่แหละเหตุผลที่ได้โทรศัพท์ใหม่
แล้วจากนั้นก็ลบไลน์ทิ้งแม่จะได้ไม่มาดูไลน์เต็ม
พอเธอมองตาก็เหมือนดังกับแฟชั่น พอเธอมองมาไม่คุ้นเคยเลยทำไง